จ็ด
เบอร์เจ็ด ในรูปแบบใช้การเดินรู้สึกเป็นหลัก เพราะนั่งแล้วเคลิ้ม
อืม
ในชีวิตประจำวันอยู่กับร่างกายและพุทโธ
อืม อืม
แต่ก็ยังหลงบ่อย
อืม
รู้ตัวว่าขาดสมาธิ
อืม
จึงเน้นการฝึกรู้สึกตัวให้ได้เนืองๆ
อืม
โดยรวมคิดว่ามีความเข้าใจในการปฏิบัติมากขึ้น
อืม
แต่บางครั้งก็เกิดงงว่าทำถูกทางหรือไม่
อืม
ขอหลวงพ่อแนะนำค่ะ
ทำถูกนะ ส่วนในเรื่องงงห้ามไม่ได้ มันงงทุกคนนะพระอนาคายังงงเลยนะไอ้ที่ทำอยู่นี่ถูกเปล่าอ่ะนะบางทีงงนะ งงแล้วทำไงไม่ต้องหาคำตอบ กล้ากล้าหน่อย งงรู้ว่างง งงมันก็เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้างงแล้วเราแสวงหาคำตอบนั้นเราเสียท่ามารแล้วเราถูกมารหลอกแล้ว มารตัวนี้ชื่ออภิสังขารมารนะหลอกให้เราฟุ้ง เราไม่ต้องหาไม่ต้องคิดหาคำตอบมัน งงรู้ว่างงแล้วจบตรงตรงนั้นเลย แล้วภาวนาของเราต่อไป นะ กำลังของจิตยังไม่ค่อยพอนะ จิตดีขึ้นแต่ว่ามันยังกำลังมันยังไม่เต็ม นะทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น เบอร์หนึ่งดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยรู้สึกไหมใจมันคลายออกไปเยอะแล้ว